หากนึกถึงนัก muaythai ที่ออกแข้งซ้ายได้แม่นยำ ฝีมือจัดจ้าน ครบเครื่องที่สุดอีกคนหนึ่งของยุคนี้ คงต้องมีชื่อของรณชัย ต.รามอินทรา กำปั้นเจ้าของฉายาซ้ายเมืองดอกบัว จากจังหวัดอุบลราชธานี ที่ยืนระยะเป็นนักชกแถวหน้าของศึกเกียรติเพชรมายาวนานหลายปี การันตีด้วยเข็มขัดแชมป์เวทีมาตรฐานถึง สาม เส้น และรางวัลยอดมวยแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสนามมวยลุมพินี มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า มีเรื่องราวเส้นทางบนผืนผ้าใบของรณชัย ต.รามอินทรา กว่าจะมาถึงทุกวันนี้เขาผ่านอะไรมาบ้าง จากจุดเริ่มต้นค่าตัวแค่ สามร้อย บาท รณชัยก้าวขึ้นมาสู่ทำเนียบมวยเงินแสนได้อย่างไร ติดตามใน 789 Story คลิปนี้ รณชัย ต.รามอินทรา มีชื่อจริงว่านายรณชัย แสวงทรัพย์ ชื่อเล่นเจ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ภูมิลำเนาเป็นชาวตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อตุ้มทอง มารดาชื่ออุทัย แสวงทรัพย์ รณชัยเริ่มชกมวยครั้งแรกตอนอายุ สิบ ปี เพราะได้รับแรงบันดาลใจจากคุณพ่อที่เคยเป็นอดีตนักมวยดังในภาคอีสาน ชื่อว่าศักดิ์สิงห์เสนาพิทักษ์ รวมถึงพี่ชายของตนเอง นนทชัยสันติอุบล ก็เป็นนักมวยเช่นกัน รณชัยจึงเลือกเดินบนถนนเส้นเดียวกับคุณพ่อและพี่ชาย รณชัยเข้าไปฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใกล้บ้าน ใช้ชื่อในการชกครั้งแรกว่า รณชัย นอวิไล ได้ค่าตัว สามร้อย บาท ผลปรากฏว่าเก็บชัยชนะได้ และหลังจากนั้นอีก สิบแปด ไฟต์ต่อมา รณชัยกลายเป็นยอดไอแอดเทวดา เพราะเขาไม่แพ้ใครเลย ฉายแววให้เห็นถึงพรสวรรค์ในกีฬา muaythai ที่ไม่ธรรมดา โดยมีคุณพ่อสวมบทเทรนเนอร์คอยฝึกสอนลูกชายด้วยตัวเอง เมื่ออายุได้ สิบสี่ ปี รณชัยย้ายมาอยู่ค่ายสันติอุบล เนื่องจากคุณพ่ออายุมากขึ้น ไม่สามารถจับเป้าให้ลูกชายได้เตะเหมือนเดิม ฟอร์มและพัฒนาการของรณชัยเริ่มดีขึ้น เกินกว่าจะเป็นแค่มวยเดินสายในภาคอีสาน สุดท้ายทางผู้ใหญ่ค่ายสันติอุบล จึงจัดการพารณชัยเข้าเมืองกรุง ไปฝากฝังอยู่กับค่ายดาบแปงกองปราบ ที่มีแป๊ะมินบุรีเป็นผู้จัดการคณะ นั่นจึงทำให้รณชัยได้สัมผัสบรรยากาศเวทีมาตรฐาน ทั้งช่องเจ็ดสีและเวทีมวยลุมพินี รณชัยใช้เวลาแค่ปีกว่าๆ ก็สามารถสร้างชื่อให้ตัวเองเป็นที่รู้จัก ในฐานะหนูดาวรุ่งฟอร์มสด น้ำหนักเวท หนึ่งร้อย ปอนด์ต้นๆ เตะซ้ายต่อยแม่นจัดจ้าน มีศอกมีเข่าครบเครื่องทุกลูก โดยในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด รณชัยทำสถิติไม่แพ้ใคร สิบ ไฟต์ต่อเนื่อง เอาชนะคู่ชกฝีมือดี อาทิเช่น อองลี บัลลังก์เงิน เพชรลุง สามดี รักเต็มร้อย รวมถึงรุ่งนารายเกียรติหมู่เก้า ผงาดคว้ารางวัล นัก muaythai ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของเวทีมวยลุมพินี รางวัลนัก muaythai ดาวรุ่งยอดเยี่ยม จากชมรมผู้สื่อข่าวกีฬามวย รางวัลรองนักมวยยอดเยี่ยมกกท.ในปีเดียวกัน รวมถึงกวาดเข็มขัดแชมป์เวทีลุมพินี รุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ มาครอบครองได้ ตอนอายุแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงทำให้รณชัยมีโอกาสดวลกับสุดยอดนักชกระดับพการของเมืองไทย ไล่มาตั้งแต่วัชรพล พีเคแสนชัย เคียวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ กุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ วันฉลองสจโต้งปาจีน เก่งกาจปอเปกโก พระจันฉาย พีเคแสนชัย ฉลามพลันชัย วรวุฒิบ่าววียีน ขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพล ต่อมาแป๊ะมีนบุรีได้ออกมาตั้งค่ายของตัวเองอย่างเป็นทางการ โดยรณชัยได้เปลี่ยนมาใช้สีเสื้อ รณชัย ตอรามอินทรา เพราะมีตีรามอินทราเป็นผู้ให้การสนับสนุน ผลงานของรณชัยในช่วงสองปีที่ผ่านมาเข้าขั้นดีเยี่ยม หากนับสถิติก่อนเจอกับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยที่ช่องเจ็ดสี เจ้าของฉายาซ้ายเมืองดอกบัวแพ้แค่ครั้งเดียวจากสิบไฟต์หลังสุด เอาชนะทั้งคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ เพชรสมานสอสมานก้าเม้น เพชรเมืองศรีออตึกแดง เพชรสวรรค์สร้างมันจา ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ ชายล่าพอหลักบุญ เสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรม สะดุดแพ้หนเดียวต่อชายล่าและเสมอหนึ่งไฟต์กับคมเพชร นอกจากนี้รณชัย ต.รามอินทรายังกวาดแชมป์เวทีลุมพินีอีกสองเส้นในรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์กับ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มาประดับบารมีได้ตามที่วาดฝันไว้ และมีชื่อเข้าชิงลุ้นรางวัลยอดมวยทุกสถาบันแทบทุกปี นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าผลงานของรณชัยมีความสม่ำเสมอแค่ไหน โดยตลอดอาชีพการชกมวย รณชัยไม่เคยถูกน็อกแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนด้านชีวิตส่วนตัวของรณชัยมีศักดิ์เป็นทั้งลูกน้องและน้องเขยของแป๊ะมีนบุรีหัวหน้าคณะ เนื่องจากพี่สาวของรณชัยแต่งงานกับแป๊ะมีนบุรี ส่วนสถานภาพหัวใจตอนนี้ของรณชัยมีคู่ชีวิตแล้ว นั่นคือน้องกาญจนาสายคำขาว และมีพยานรักนั่นคือน้องโมจิลูกวัยน่ารักน่าชัง เป็นแก้วตาดวงใจ ขณะที่ชีวิตนอกสังเวียนของรณชัยไม่ได้ต่อยมวยอย่างเดียว เพราะเขายังเข้ารับราชการทหารบกยศสิบตรี และชกมวยสากลสมัครเล่นให้กองทัพบกอีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งนัก muaythai ตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จทั้งอาชีพพ่อค้ากำปั้นและชีวิตส่วนตัวตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะเขามีเงินเก็บสะสม สามารถซื้อรถยนต์ และกำลังลงมือสร้างบ้านในครอบครัวได้อยู่อาศัย จากน้ำพักน้ำแรง หยาดเหงื่อ จากนัก muaythai หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี รณชัย ต.รามอินทรา และนี่ก็คือ เจ็ดแปดเก้า Story เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า